กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับ FC หรือเป็นช่องสุนทรน้อยลอยอาจารย์ครับวันนี้ผมกับสิพามาเบิ่งโคมลมยักษ์ครับนี่คือโคมลมใหญ่ที่สุดครับในตำบลเสือโก้กครับวันที่29เจอกันครับเดี๋ยวผมไปปากันครับ ไปเจอกันครับ นี่ครับคือโคมลม ใหญ่ครับนี่ครับ อันนี้กำลังปาโคมครับตอนนี้ครับนี่ครับ สุดยอดครับแจ๋ว ยิ่งใหญ่อลังการครับเบิ่งกับความสูงใส่ อยู่ประมาณ ลูกพี่นี่หนึ่งที นี่บ้อง ตอนนี้กำลังปลาโค้งครับมาเบิ่งครับตอนนี้ แต่เริ่มกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับช่องสุนทรน้อย ช่องสุนทรน้อยรถไถซิ่งนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ นำพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านนะครับนี่ผมอยู่พาเบิ่งครับ วันที่29เจอกันครับวันนี้มีอยู่สองลูกกับโคมล่มของเราครับนี่คือหัว อันนี้คือหัว โคมอันนี้คือหัว กระทะครับเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ้ง กับอีกหนึ่งเป็นหัวปิดครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะไป วันที่29กันยาครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องไปเบิ้งนะครับ อยู่ที่วัดศรีขามณีวันครับเป็นงานบุญประจำปีของ งานมรณภาพของหลวงปู่ สุนทรสาธุจิตครับ เดี๋ยวผมไปติดต่อกันทีครับ ตามมา หลากมันลงไปเลย ขาดลายเลยนั่น
ปีนออกมาทั้งขาดลายปีนออกมา
ลายลายนั่น นี่โคมลมยาครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหัววิธีใส่หัวโคมเองเลยครับมันเป็น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ หัวโคมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ซอยๆกันครับ เป็นช่องใหม่ในวงการขอฝากน้ำพอแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนครับ นี่ครับคือเป็นหัวกระถางครับวันที่19กันยาครับ ขอเรียนเชิญพี่น้อง มาเบิ้งเลยนะครับไม่เอายองครับเอาไว้ไม่เอายองเปีย ขายให้กระป๋องยังไง นี่ มันขาได้จังใด หลวงพี่ครับ หลวงพี่อันนี้ดวงที่เราได้นี่หลวงพี่ ฮะ
จำบ่ได้ครับ
พี่จำบ่ได้ โอ้ เฮ็ดมาหลายดวงแล้ว โอ้ พี่น้องเอฟซีสั่งตอนปีก่อนปีกายนี่ เฮ็ดนำบ่หวั่นบ่ไหวครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็เฮ็ดร่วมทำบุญนำวัดที่ขามนิวันบ้านเฮานี่แหละครับ นี่หลวงพี่ปองหนึ่ง ขาดมุนปุยอีกแล้วนี่ เดี๋ยวผมติดซอยหลวงพี่กันครับ มันสิบ่แล้วครับ มันสิบ่ทันงานครับ งานของเฮาวันที่ 29 เดี๋ยวผมสิไปติดตามช่องสุนทรน้อย รถไถซิ่งเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซับตะไคร้ครับ สวัสดีครับ มื้อจูดพ้อกันอยู่ที่วัดติขามนิวันนะครับ สวัสดีครับ